ขอพระแม่ทรงมีพระพลานามัย ขอพระฟื้นจากโรคภัยไร้หม่นหมอง ขอพระเกื้อเปลื้องทุกชนทรงคุ้มครอง ขอพระป้องเหล่าประชาด้วยพระบารมี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชัยรัตน์ ลำโป นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง